สวัสดีค่ะ poppy ค่ะ poppy ka chang นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันโอะบงนะคะ โอะบงญี่ปุ่นนะคะ เราจะไปไหว้ ohaka กันนะคะ ก็คืออะไรอะที่เก็บอัฐิ บุญพบุรุษนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นโอะบงเนี่ยค่ะ เขาจะมาไหว้กันทุกบ้านนะคะ แล้วก็ คือเราก็จะทยอยไหว้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะของเราจะไปไหว้อยู่สามที่ค่ะ นะคะ ที่แรกก็คือเดี๋ยวจะไปบ้านเอ่อจิกะไอของ <laughs> จิกะ ที่แรกจะเป็นที่ของ บ้านเรานะคะ แล้วก็เป็นบ้านของ เอ่อพ่อของปู่นะคะ เป็นปู่ทวดอะไรเงี้ย <laughs> ปู่ทวดของบ้านเรา แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นบ้านของชีจังที่เพิ่งเสียไปนะคะสามสาม ohaka ค่ะวันนี้ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่แรกนะคะ เป็นของบ้านเราเองนะคะ ของพ่อกับแม่ของคุณย่านะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ เราไหว้เป็นที่แรกนะคะ
私みんな名前忘れた。高信くんでね、なんだっけ。だっけ。なんかみんないるからみんな。
あ、あ、あ、ちゃんと洗ってあげてください。もうこの間洗ったけど。あちあちやお前。
早く早くお花あげたから暑いからしおれてないなってね。
洗ってかけてください。洗って。
お菓子食べるか。
ほら。
お菓子食べるか。うん。赤いの。皮むいてね。皮むいてね。
はいはいはい。お、おいしそうだね。
おー、リコちゃんだ。僕。皮むいて食べんだよ。
あ、もういいよ、はい、オッケー。ありがとうございます。はい、はい。
はい、ナムナムしてください。はい。はい、でもナムナムしてください。はい。ナムナムして。はい。
ね、僕ヤクルト。ヤクルト飲める？飲む？はい。はい。はい。あとこれね、こっちでね、はい。はい。
大変だからね、本当に結構
เดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ เราจะไปที่ที่สองนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางไปที่ที่สองกันเลยค่ะ กินทีละอันลูก
ママ、ママね、
ダメ。車の中はダメ。また気持ち悪くなるでしょ、お前。え、もういいの、食べな、食べな、もう。
ねえ。
ยัดหมดเลยอ่ะ ดูดิเซฟหมดให้ตักเจโอ้โห
パパ、
เอ้ยจะกินเนี่ย
いいとこ食べるとお腹大きくなっちゃうから。この壊れてガーンでお腹大きくなったから、壊れ赤の子が壊れてきたよ。
แคมตุ้ยเลยลูก จะกินอะไรต่อนะอ่าจะแกะอะไรอีกอะ โอชิโอชิสกาเลยที่ที่สอง อันนี้จะเป็นที่ของปู่กับย่าของป๊าป๊าและบ้านเกิดปู่กับย่าก็อยู่นี่อยู่บ้านหลังหลังหลังนี้ค่ะ
こっちゃん。ああ、怖い怖い来る。
โอบงจะมีเวลานะคะ สิบสามสิบห้า
こっちからおいで。
สิบสาม สี่สิบห้า นะคะ
ここやな。
เพราะฉะนั้นภายในสามวันนี้ค่ะ
こっちから来るできないよ。
เขาจะไหว้วันไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนสะดวก ส่วนวันนี้นะคะ เราเลือกมาไหว้วันแรกนะคะ
あ、お化け来るからね、お化け。
เพราะว่าเดี๋ยว
お化け来る？
วันพรุ่งนี้ไม่รู้เราจะต้องไปเที่ยวไหนหรือเปล่า แต่ว่าปู่กับย่าจะมาไหว้วันที่สิบห้า นี่
あれ見ろよ。人んちのお墓。
ไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
早く来い、ほら。
นี่ค่ะ ohaka ของต้นตระกูลเลยนะคะ ของปู่กับย่า เท่ากับทวดของไดสเกะ อันนี้จะเป็นตาประจำตระกูลนะคะ ของเราก็จะเป็นแบบนี้โซมา แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
だ、来た。
ฮะ
来た。ここにほら、骨入ってん。
อ่า นี่ค่ะจะเป็นที่วางกระดูกก็จะอยู่อย่างนี้ที่ล็อกโซ่ไว้อย่างนี้ เก็บอัฐิของบรรพบุรุษ
ちょっと洗ってもいい？
อืม
あ、これおんちゃんのとこだな。もう一個おんちゃんのとこだ。線香。うん。めんどくせえな、ここにいっぱい。
反対よ。直して。
このしないと無理にかぶたちゃうんだって。
これ反対だ。痛い痛いのじゃないし。直してください。
ちょっと、ここにちょっと長靴入ってくる。
いいのいいのいいの。
え？
いいの、もう終わりだから行くよ。
直すだけでいいのに、反対から。
おじいちゃん怖いんだからね。ばあちゃんは優しかったけど。こっちは
ないよ。
ね。
ない。どこの？
そこにいる。
全部。全部。
うん、全部じゃない。
どこ？
こことここに、さんぼんずつ。ほら。
パパ、
あ、もう終わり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 。終わり。終わりかな、お前。はいはい、なむなむし、はい、なむなむ、はい。
パパ、ちょっとこれはここのな。
早くしろ、これ。
生。
した？よし。これ行こうね。ここにした。ここに行きますよ。
パパ、これちょっとね。パパ、ちょっとね。
はい。
じゃあ。
นี่ก็ใช่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นตานี้ก็จะเป็นโซมาแกงค่ะ
はい。
ดอกแบบนี้
あ、花子ばちゃんだからそうね。
อืม
うん。
เดี๋ยวเราไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทยอยไหว้ตามบ้านของญาติๆอีกสองสามหลังนะคะ เสร็จแล้วก็คือจบการไหว้ของโอะบงปีนี้ค่ะ หลังจากนี้ก็ป๊าป๊าก็จะเตรียมตัวนะคะ ออกไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าจะเที่ยวใกล้ๆบ้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามนะคะ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ